ผีเสื้อสลับลายใน EP ที่ 18 ที่ฉายในวันอังคารที่ 19 สิงหาคมนี้ ทางช่อง 7 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ หลังจากที่อมราให้เมธาไปสืบเรื่ององค์อาจว่าเป็นคนเดียวกับองค์อาจที่เป็นสามีของอรชาหรือไม่นั้น เมธาจึงไปที่บ้านขององค์อาจแต่ไม่เจอ เจอแต่อึ่ง อึ่งจึงได้บอกว่าองค์อาจไม่อยู่ ตอนนี้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล อึ่งกลัวเมธาจะทำให้แผนเสียจึงโกหกว่าห้ามเยี่ยม ทำให้เมธาโทรเข้ามาหาอมราว่าไม่เจอองค์อาจ เพราะตอนนี้ป่วยหนักและหมอก็ห้ามเยี่ยมด้วย ทำให้อมราทุกข์ใจอย่างหนัก ร้องไห้ปรับทุกข์กับพี่ไลว่าทำไมนะ ถึงได้มีแต่อุปสรรค นี่เกือบจะได้รู้ความจริงเรื่ององค์อาจ แต่กลับกลายเป็นว่าป่วยหนักห้ามเยี่ยมอีก พี่ไลสงสารอมรามากที่ยังคงเฝ้าตามหาเอมรินมาตลอด ทำให้พี่ไลแนะนำว่าถ้าคุณอมราสงสัยว่าอรชาจะใช่เอมรินหรือไม่ ก็ลองตรวจ DNA ไปเลยดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้อมราและพี่ไลคุยกันนั้นมยุรินได้แอบได้ยินพอดี มยุรินที่รู้ความจริงว่าอรชาเป็นลูกสาวแท้ๆของอมราก็อิจฉา และไม่ต้องการให้แม่ใหญ่ได้เจอกับลูกสาวแท้ๆ ทำให้คิดแผนร้ายที่กำจัดอรชาทันที ทำให้ได้แอบขับรถตามอรชามา ระหว่างที่อรชาเดินมาใกล้ถึงบ้านแล้ว และกำลังผ่านร้านเสื้อผ้าของเจยูนและสวย ก็ได้มีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างเร็ว เจยูนออกมาดูอย่างร้องอย่างตกใจ อรชายืนนิ่งตกใจมากเพราะรถกำลังพุ่งเข้ามาชน กบินที่มากับมุทาเห็นเข้าพอดี กบินรีบพุ่งเข้ามาดึงตัวอรชาเข้ามาก่อนที่รถจะพุ่งเข้าชน ทำให้ทั้งสองล้มลงไปเจ็บทั้งคู่ มุทาที่เห็นก็เจ็บใจแทนอรชา รีบวิ่งไล่ตามรถคันนั้นไป แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เจยูและสวยรีบออกมาดู เห็นกบินกอดอยู่กับอรชาก็ร้องวิดตกใจ แต่เมื่อเห็นมุทาวิ่งกลับมา เจยูนถึงกับเปลี่ยนใจที่เห็นเหงื่อของมุทา รีบเอาภาชนะไปเช็ดหน้าให้มุทาด้วยความห่วงใย อรชาเห็นเสื้อของกบินขาดก็เป็นห่วง ซึ่งกบินเองก็เป็นห่วงอรชาเช่นกัน เพราะถ้าเขาไม่ไปคว้าตัวอรชาเอาไว้ ป่านนี้คงถูกรถชนไปแล้ว อรชาสงสัยว่าทำไมรถถึงพุ่งเข้ามาชนได้ จึงนึกขึ้นได้ว่าช่วงจังหวะนั้นที่อรชาหันไปดูรถ เห็นคนขับรถที่พุ่งเข้ามาก็คือมยุรินทร์ทำให้พอรุ่งขึ้นเช้า อรชาเข้าไปหามยุรินที่ทำงานเพื่อถามว่าทำไมถึงจะคิดฆ่าเธอ มยุรินแกล้งตีหน้างงปฏิเสธไม่รู้เรื่อง แต่อรชาก็ไม่เชื่อ เพราะมั่นใจว่าได้เห็นหน้ามยุรินจริงๆ แต่ในเมื่อมยุรินปฏิเสธทำให้อรชาไม่สามารถเอาผิด ต่อมาอมราได้ชวนอรชาและมยุรินไปทานข้าวกลางวันด้วยกัน เพราะหวังว่าจะให้ทั้งคู่รักกัน มยุรินแซงทำดีกับอรชา อมราเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็รู้สึกดี จึงนึกถึงลูกสาวเอมิลินอีก จึงดึงตัวมยุรินและอรชาเข้ามากลุ่มกันไว้ และได้บอกว่าต่อจากนี้อยากจะให้ทั้งสองคนดีต่อกัน ช่วยเหลือกัน ฉันจะได้มีความสุขมากๆ มยุรินยิ้มร้าย แต่อมราก็ไม่เห็น หลังจากที่กินข้าวเสร็จอมราได้สั่งให้เลขาไปเอาช้อนของอรชาเก็บไปตรวจ DNA ซึ่งมยุรินได้รู้ทุกอย่างแล้วทำให้แอบสลับช้อนโดยที่เลขาไม่รู้ เมื่อเลขาเอาช้อนมาให้อมรา อมราได้สอบถามก่อนว่านี่คือช้อนทานข้าวของอรชาแน่นะ เลขาก็มั่นใจว่าใช่แน่นอนทำให้อมราเอาช้อนนั้นไปตรวจ DNA ทันที และรอคอยผลการตรวจ DNA อย่างมีความหวัง อรชารีบกลับไปที่ออฟฟิศพอดีเจอทศพิธเข้ามาลวนลามอรชา อรชาพยายามจะปัดป้อง บังเอิญมยุรินเดินเข้ามาพอดีทำให้ทั้งสองเกือบจะมีเรื่องกัน ทศพิธเข้ามาห้าม แต่มยุรินก็ไม่ยอม ต่อว่าอรชาว่าเป็นคนให้ท่าทศพิธอมราได้ทำหาสร้อยจี้ผีเสื้อที่คอของอรชาเพราะอยากจะเห็นใกล้ๆ อรชาจะเอาให้อมราดู แต่สร้อยผีเสื้อก็ได้หายไปแล้ว อรชาตกใจมากทำให้อรชาคิดว่าน่าจะหล่นหายไปที่ไหนสักแห่ง จึงรีบกลับไปดูที่บ้าน กบินพอรู้ก็ช่วยหาอีกแรง ในที่สุดกบินก็ได้เจอสร้อยผีเสื้อของอรชาที่ทำหล่นหายไประหว่างที่เกิดอุบัติเหตุนั่นเอง อรชาดีใจมากที่ได้เจอสร้อยผีเสื้อคืน เพราะเป็นสิ่งเดียวที่พ่อให้ติดตัวเอาไว้ อรชาโผล่เข้ากอดกบินไว้แน่นร้องดีใจ จนกบินแอบยิ้ม และมีความสุข เพราะกบินก็เริ่มแอบรักอรชาแล้ว ทางด้านเจยูนก็หอบช่อดอกไม้ไปให้กับมุทาเพื่อสารภาพความในใจ แต่พอไปเห็นมุทาที่กำลังแต่งตัวเป็นเชฟอยู่ทำให้เจยูนก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาและกลับเข้าร้านไป และไปปรึกษากับสวย ติดตามกันได้ผีเสื้อสลับลายใน EP ที่ 18 ที่ฉายในวันอังคารที่ 19 สิงหาคมนี้ ทางช่อง 7 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ